สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยวจะพาทุกท่านมานั่งรถบัสเกาหลีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมครับรถจอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กัน
감사합니다.
เมื่อกี้เราขึ้นรถมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ใช้ใช้บัตรตัวนี้แต้มนะครับ เป็นบัตรขึ้นรถเมล์นะครับ รถไฟฟ้านะครับ เอ่อ ขนส่ง ขนส่งมวลชนของประเทศเกาหลีใช้ได้ใช้ได้หมดเลยนะครับ บัตรจะมีหลายรูปแบบมากนะครับผม
이번 정류장은 사적삼거리입니다. 다음 정류장 은 석박입니다.
แล้วก็ อีกบัตรหนึ่งจะเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์การ์ดเหมือนกันนะครับ ก็คือ ก่อนขึ้นรถเนี่ยเขาจะแต้มก่อนนะครับ แต้มบัตรนี้แต่ว่ายังยังไม่ได้คิดตังค์นะครับ แต้มว่าเราขึ้นรถอยู่ที่จุดไหนนะครับ แล้วก่อนลง ก่อนลง เราก็มาแต้มทางลงเนี้ยครับ แต้มทางทางลงรถตรงนี้ห้องนี้นะครับ มันก็จะคิดเงินให้นะครับ แต่ถ้าเราขึ้นมาปุ๊บ เราแต้มเสร็จแล้ว เราลงรถนะครับ เราลงรถแต่ว่าเราไม่แต้มตัวนี้ มันก็จะคิดเงิน ถ้าเราไม่แต้มตัวนี้นะครับ วันทั้งวันเราลืมแต้มไง เออทำไงล่ะ วันทั้งวัน เออเครื่องประมวลผลเนี่ย มันก็จะคิดเงินในวันนั้นน่ะ ก็สมมติเราจะต้องจ่ายค่ารถเมล์ประมาณ สามสิบบาท แต่ถ้าเราลืมลง เราจะถูกเก็บอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทนะครับ ถ้าเราลืมนะครับ นี่เขาจะเก็บแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องไปใช้อะไรนะกระเป๋ารถเมล์เลยนะครับผม
이번 정류장은 석박입니다.
มีนาฬิกาบอกพร้อม
다음 정 류장은 자고개입니다.
วิวด้านข้างนะครับ ด้านหลัง คือรถเมล์เขาสะอาดสะอ้านมากอ่ะ ได้นะครับ ก็ เราจะใช้เป็นเงินสดก็ได้นะครับเป็นเงินสดก็หยอด หยอดที่กล่องได้เลยนะครับ หยอดที่กล่องได้เลยถ้าเป็นเงินสดนะฮะหยอดที่กล่องถ้าเป็นบัตรตัวนี้เราก็แต้มกล่อง ถ้าเป็นบัตรตัวนี้เราก็แต้มนะครับถ้าเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์อีกอย่างหนึ่ง นะครับก็ ขึ้นรถมาปุ๊บแต้มเลยนะครับว่าเราขึ้นจุดนี้แล้วเราตอนลงเราอย่าลืมแต้มตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นบัตรนี้ เราไม่ต้องแต้มนะฮะก็คือเหมาจ่ายเลย นะครับผมแต้มปุ๊บมันจะคิดเลยเราไปลงที่ไหน นะครับ ก็
이번 정류장은
แต้มปุ๊บมันจะคิดปุ๊บเลยนะครับเพราะว่า
자곡리 입니 다. 다음 정류장 은
มันเป็นบัตรที่
정 안마을입니다.
เหมาจ่ายเราจะไปไหนก็คือเต็มอัตราอยู่แล้วนะครับ ขึ้นครั้งนี้ประมาณ ประมาณสามสิบบาทนะครับประมาณสามสิบบาท นี่ไปกินข้าวมาครับก็กำลังจะกลับ มีนาฬิกาบอกพร้อมครับ มีตัวแต้มนะครับ ก็ เปิดแมสไม่ได้นะครับเดี๋ยวเจ้าของรถด่านะครับ เอ่อฝากถึงประเทศไทยด้วยนะครับผมก็ ถ้าเป็นห่วงประชาชนรักประชาชนครับเรื่องแค่นี้นะครับทำให้ประชาชนนะครับ ขนส่งสาธารณะขนส่งมวลชนครับ รถเมล์ต้องเข้าถึงทุกพื้นที่ครับ ไม่ว่าจะ เอ่อ ตามแนวเส้นทางที่ว่า เอ่อกันดารนิดนึงนะครับรถเมล์ที่นี่เขาเข้าถึงนะครับผม ก็อย่างเนี้ย บัตรอิเล็กทรอนิกส์ครับเติมที่ไหนก็ได้นะครับ
이번 정류장은
เซเว่นก็ได้ห้างสรรพสินค้าที่ไหนก็ได้นะครับ
정 안마을 입니 다. 다 음 정류장은
อืม
길상사입니다.
เติมได้หมดนะครับบาทสองบาทเนี่ย เนี่ยแหละครับสิ่งที่เอ่อ ประเทศเขาทำให้กับประชาชนที่นี่นะครับผม ก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เรื่องแค่นี้ครับ มันใช้แล้วมันคุ้มครับมันไม่ได้ใช้แค่ปีสองปีครับมันใช้เป็นสิบปีครับ อิจฉานะครับอิจฉาประชาชนที่นี่นะครับผม ก็
이번 정류장은
ใกล้ถึงแล้ว
길상 사입니다.
เดี๋ยวขอตัว
다음 정류장은 교성 리입니 다.
ลงก่อนนะครับผมก็ยังไงก็เอ่อ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
이번 정류장은 교성리입니 다.